นี่ผักหวานบ้านค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้มันได้มาอีกหนึ่งกำ นี่มีกำหนึ่ง กินสดก็ได้ แกงจืดก็ได้ นี่ผักหวานบ้านค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้มันได้มาอีกหนึ่งกำ นี่มีกำหนึ่ง กินสดก็ได้ แกงจืดก็ได้ จริงนะผักหวานบ้านนี่ นี่ช่ออ่อนของเธอ เอาต้นเล็กเธอมาลงตรงนี้นะ มาอยู่